ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลน่าอยู่ สู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ตามแผนเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล เทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สิบห้า ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร โดยดำเนินงานตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข งานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานควบคุมป้องกันโรคติดต่อ งานส่งเสริมสุขภาพ และมีบทบาทสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ให้ปลอดภัย มีสุขภาพดี และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนผู้สูงอายุ ให้มีระบบการจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งการดำเนินงานใช้แนวทางตามแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมต่อประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ด้านสังคมสงเคราะห์ พัฒนาระบบสวัสดิการ เพื่อครอบคลุมผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ เด็ก และสตรีอย่างทั่วถึง ด้านการป้องกันโรคติดต่อ มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุข ส่งเสริมการป้องกันโรคติดต่อ และโรคระบาด รวมถึงโรคพิษสุนัขบ้า ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด และน่าอยู่ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน พร้อมปลูกจิตสำนึก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เทศบาลนิคมทุ่งโพทะเล ได้ดำเนินโครงการที่หลากหลาย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และผู้พิการในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นทางด้านสุขภาพ รายได้ ที่อยู่อาศัย และสิทธิขั้นพื้นฐาน ได้แก่ โครงการเสริมสร้างเครือข่ายชุมชนท้องถิ่น จัดการคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการอบรมสร้างรายได้ผู้สูงอายุ จากผ้าทอมือ พัฒนาทักษะฝีมือการทอผ้า ซึ่งเป็นสินค้าแนะนำของตำบล ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้เพิ่มขึ้น โครงการจัดบริการดูแลระยะยาว ด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิงของโรงพยาบาลทุ่งโพทะเล ได้รับการบริการดูแลระยะยาว โดยมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องและผู้ช่วยเหลือดูแล มอบข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของจำเป็นให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ผู้สูงอายุให้มีความเหมาะสม และมีความปลอดภัยมากขึ้น เยี่ยมบ้านและมอบถุงยังชีพพระราชทาน แก่ผู้สูงอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุ โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ ให้ได้รับผ้าอ้อมสำเร็จรูป สามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพโครงการส่งเสริมสุขภาพสายตาผู้สูงอายุ ตรวจวัดสายตาให้ผู้สูงอายุ และมอบแว่นตา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มอบถุงยังชีพให้ผู้พิการ ตามปัจจัยพื้นฐาน เพื่อการดำรงชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น มอบรถโยกคนพิการ ทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย โครงการส่งเสริมการพัฒนาการผู้พิการทางการเรียนรู้และสติปัญญาในพื้นที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล ร่วมกับโรงพยาบาลทุ่งโพทะเล โครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำผู้ดูแลผู้พิการให้มีความรู้และทักษะการดูแลผู้พิการอย่างถูกต้อง โครงการอบรมส่งเสริมให้ความรู้สิทธิสวัสดิการทางสังคมผู้พิการ ป้องกันการละเมิดหรือลิดรอนสิทธิของคนพิการในชุมชนได้ ผลงานที่ภาคภูมิใจของเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล ได้รับรางวัลองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ระดับดีเด่น แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก จากคณะกรรมการประชาบดี ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ได้รับการประเมินระดับดีมาก ในด้านการส่งเสริมอาชีพ และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ เทศบาลนิคมทุ่งโพทะเล ได้ดำเนินการให้บริการผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง โดยจำนวนผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก มีจำนวนลดลง แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของมาตรการช่วยเหลือ และการดูแลที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิง มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่ในครอบครัวและชุมชนได้อย่างปลอดภัย ความร่วมมือเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงาน จึงเป็นต้นแบบของชุมชนที่น่าอยู่ บนพื้นฐานความพอเพียง และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และความยั่งยืนของชุมชนในอนาคต